สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมณิชชามาลาศรีนะคะ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าเหมยก็ได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับเหมยอีกแล้วนะคะ กับสถานที่ สามวัฒนธรรมสถานที่ที่ 2 นะคะ นั่นก็คือศาลเจ้าโกเล้งจี่นั่นเองนะคะ ค่ะศาลเจ้าโกเล้งจีแห่งนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าแห่งแรกของเมืองบางนารานะคะ ก่อตั้งโดยชาวจีนที่ใช้ภาษาแต้จิ๋วนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ มีประติมากรรมที่สวยงามมาก ๆเลยนะคะ เนื่องจากว่านายอีโป้แซ่ตั้งนะคะ เป็นผู้ที่ได้ว่าจ้างช่างปูนปั้นนูนนะคะ จากจีนนะคะมา สร้างหรือมาตกแต่งให้ศาลเจ้าแห่งนี้ให้มันสวยมากขึ้นนะคะ โดยข้างในเนี่ยก็จะเป็นรูปปูนปั้นนูนนะคะ แล้วก็ลงด้วยสีฝุ่นนะคะ ซึ่งภายหลังต่อมานะคะศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลา 18 ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้ คุณวารินรัตนพิธานกับคณะนะคะ ได้เข้ามาบูรณะซ่อมแซมศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ให้กลับมามีชีวิต แล้วก็ให้กลับมาใช้งานอย่างดั้งเดิมนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเหมยก็พาเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในศาลเจ้าโกเล้งจีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จุดแรกที่เหมยจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเนี่ยนั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็นหลังคาที่มีช่องโหว่นะคะ เพื่อนๆคงจะสงสัยกันแน่เลยนะคะ ว่าทำไมหลังคาจึงต้องมีช่องโหว่แบบนั้นนะคะ เพราะว่าชาวจีนนะคะเขาเนี่ยมีความเชื่อว่า เป็นที่ขึ้นลงของเทพเจ้าหรือเทวดานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมีความเชื่อว่าเวลาฝนตกลงมานะคะ ก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ย ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ เราอาจจะไม่ใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็เป็นได้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเหมยก็พาเพื่อนๆนะคะ มาที่จุดสักการะบูชานะคะ โดยที่ ข้างในนี้นะคะก็จะมีเทพเจ้าองค์ต่างๆนะคะ วางไว้อยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ นั่นก็คือพ่อปู่มังกรดำนะคะ โดยที่พ่อปู่มังกรดำนะคะ จะเป็นรูปลักษณ์ที่ เขาเนี่ยจะใช้ไม้นะคะ แล้วก็แกะสลักเป็นรูปมังกรที่คาบลูกแก้วอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเหมยจะพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็น เป็นวงกลมที่แขวนอยู่ข้างบนนั้นไหมคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคนจีนนะคะเขาจะเชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ โดยตรงกลางเนี่ยเขาจะมีจุดเทียนนะคะ ซึ่งเทียนตรงนี้เนี่ยห้ามดับด้วยนะคะ เพราะถ้าสมมติว่าดับเนี่ยอาจจะเกิดภัยต่างๆขึ้นมานะคะ เพราะว่านั่นเนี่ยคือเป็นการจำลองหรือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่คนจีนเขาเชื่อนั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกห้องข้างๆของศาลเจ้าโกเล้งจีนะคะ เราเรียกห้องนี้ว่าห้องเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะ เนื่องด้วยตอนที่สร้าง องค์พระพิฆเนศขึ้นมานะคะ มันมีเหตุเกิดทำให้อาจจะ สร้างองค์พระพิฆเนศไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ทีนี้เหมือนมีผู้รู้นะคะ เขามาบอกว่าก็ให้นำเจ้าแม่กวนอิมพันมือนี่สิมาวางไว้ข้างๆ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ปกปักรักษาองค์พระพิฆเนศด้วยในระหว่างนั้นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมีองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่ที่ 2 ของสามวัฒนธรรมนะคะ เหมยเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยได้รับความรู้ไปเต็มๆเลยเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้หรือมาสัมผัสกับบรรยากาศเหล่านี้แบบจริง ๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมากันได้เลยนะคะ ก็คือเราเดินทางกันง่ายมากเลยนะคะ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาทางถนนพดุงอารามนะคะ ซึ่งติดกับโรงเรียนอนุบาลนราธิวาสนั่นเอง แต่ที่สำคัญนะคะ จุดไฮไลท์ก็คือติดกับ เทวสถานขององค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เหมยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ